ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า ในวันอังคารสัปดาห์ที่ 15 นี้เรากำลังติดตามเรื่องราวของประเทศอิสราเอลในเบื้องต้นนะครับ เราก็จะเห็นโมเสสเนี่ยได้รับการ ช่วยให้รอดจากแม่น้ำไนล์ ซึ่งเป็นเหมือนกับนิยายที่เกิดขึ้นใน หลายๆประเทศก็มักจะมีคล้ายๆกัน แล้วก็ เรื่องราวของโมเสสเนี่ยมันไม่ใช่นิยายแต่มันคล้ายๆกับเป็นหนึ่งในนิยาย ในความเป็นจริงที่เกิดขึ้นโดยที่มีพระเป็นเจ้า เป็นผู้กระทำเป็นพยานสอดส่องของพระเจ้าที่ให้ ได้เลือกเอาบุคคลหนึ่งที่ จะช่วยประเทศอิสราเอลในภายหลัง เราก็จะเห็นว่า มีการ ช่วยออกมาจากน้ำแล้วก็มีชื่อว่าโมเสส และจากนั้นก็ เอาไปให้แม่นม ซึ่งในที่สุดก็รู้ว่าแม่นมนี่ก็คือแม่จริงของเขานั่นแหละแต่เนื่องจากว่าจะต้องโยนลงไป ในน้ำ โดยมีตะกร้าสานรออยู่แล้วใส่เข้าไปแล้วก็ตัวเองก็รอด้วยใจจดจ่อเดินไปจนถึง เด็กก็ ไปตามน้ำจนถึงที่ธิดาของพระเจ้าฟาโรห์อาบน้ำอยู่ก็ได้เอาขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเด็กน่ารักมากต้องหาแม่นมมาเลี้ยงเขา ในที่สุดเราก็เห็นว่าแม่นมที่เลี้ยงนั้นไม่ใช่ใครอื่นแต่ว่าเป็นแม่ที่แท้จริงของโมเสสนั่นเอง นี่เราจะเห็นว่าแผนการของพระบิดาเจ้านั้นเป็นแผนการที่แยบยลมากนะครับ ส่วนในพระคัมภีร์นั้นก็พูดถึง โศกนาฏกรรมของคนที่ไม่เชื่อ เพราะว่าในสมัยที่พระเยซูเจ้าเดินไปเทศนาสั่งสอนนั้นก็มีคนที่เชื่อในพระองค์มากมายเหมือนกันแต่อีกพวกหนึ่งนั้นคือพวกฟาริสีคัมภีราจารย์เนี่ย เป็นคนที่ใจแข็งกระด้างไม่ยอมรับสิ่งที่พระองค์สอนสิ่งที่พระองค์ทำเป็นอัศจรรย์ก็บอกไม่เห็นไม่รับรู้ ฉะนั้นจึงทิ้งทุกอย่างทิ้งพระวาจาของพระองค์และทิ้งพระองค์ด้วย ทำให้พระองค์ต้อง ออกไปประกาศพระวรสารในที่อื่น แทนที่จะ ช่วยอิสราเอลให้เป็น ชาติที่มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระองค์ยังบอกอีกว่าเราบอกเจ้าว่าในวันพิพากษาเมืองโสโดมและโกโมราก็จะรับโทษเบากว่าเจ้า และนี่ก็คือเป็นสิ่งที่พระองค์รู้สึกเวลาที่ออกไปเทศนาสั่งสอน เวลาที่พระองค์พูดความจริงเขาก็บอกเป็นความเท็จ เวลาที่พระองค์สอนเขา เขาก็ปิดหูปิดตาปิดหัวใจ และในที่สุดเขาไม่ได้ยินอะไรเลย นี่ต่างหากที่ทำให้การเทศนาสั่งสอนของพระองค์ไม่บังเกิดผลในจิตใจบุคคลเหล่านั้น จะต้องถามตนเองอีกนะพี่น้องว่า พวกเราพร้อมไหมที่จะฟังพระวาจาของพระบิดาเจ้า หรือว่า เรา ไม่ต้องการ ถ้าเราไม่ต้องการ ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นในจิตใจของเรา แต่ถ้าเราต้องการก็แน่นอนพระวาจาของพระบิดาเจ้าเป็นแสงสว่างส่องทางชีวิต และพระวาจาของพระบิดาเจ้า ก็ มีกฎเกณฑ์ที่จะให้เรานำไปปฏิบัติเพื่อความรอดของเราเองและของทุกๆคนที่อยู่ในครอบครัวของเราเป็นต้นคุณพ่อคุณแม่ถ้าหากปฏิบัติ ตามพระวาจาของพระบิดาเจ้า ก็จะทำให้ลูกหลานนั้นได้รับพระพรและเป็นหนทางเป็นเหมือนกับตะเกียงเป็นเหมือนกับแสงสว่างส่องทางลูกๆวันนี้ก็ได้คุยกับครอบครัวหนึ่งที่ เขาก็บอกว่าลูกๆของเขาเนี่ยบอกว่าฟังพระวาจาของพระบิดาเจ้าหรือคำบทเทศของคุณพ่อของสังฆราชแล้วนี่ก็ไม่จำเป็นเข้าวัดอีกแล้วเนี่ยก็เลยบอกกับเขาว่าไม่ใช่นะ พระวาจาของพระบิดาเจ้านั้นบอกให้เราไปวัดต่างหากไม่ใช่ฟังพระวาจาแล้วอยู่ที่บ้านหรือว่าอยู่ในรถแล้วก็จบไม่ใช่ นี่ต่างหากที่ทำให้พวกเรามีชีวิตชีวามากขึ้น ตรงกันข้ามกับคนที่ เมื่อปิดหูปิดตาปิดหัวใจแล้วเนี่ยเขาก็เดินอยู่ในความมืด เวลาที่มีปัญหาเข้ามาเนี่ยเขาก็แก้ปัญหาไม่ได้แก้ปัญหาแบบมนุษย์ก็คือการแก้ปัญหาที่ไม่ถูกต้องแน่นอนแต่ถ้าแก้ปัญหาตามพระวาจาของพระเป็นเจ้าแนะนำแล้วก็พวกเราก็จะออกจากปัญหาต่างๆเหล่านั้นเป็นเหมือนกับฟ้าหลังฝนก็จะมีความสวยงามอีกครั้งหนึ่งก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์ จำเนียร สันติสุขนิรันดร์ประมุขอัครสังฆมณฑล Thare-Nongsaeng